สวัสดีค่ะ ร้าน Fresh and Mind Since หนึ่งเก้าเก้าสอง จากบริษัทเชียงใหม่ Fresh Milk จำกัดนะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำสองเมนูง่ายๆ ที่ทุกคนสามารถทำกันตามได้ที่บ้านนะคะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะคะ กับเมนู Earl Grey Tea Latte หรือชานม Earl Grey ค่ะ โดยส่วนผสมหลักของเรานะคะ ตัวแรกก็จะเป็นนมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นนมคุณภาพสูงล้านนาตรา Fresh Milk จะช่วยในการเจริญเติบโตของร่างกาย ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันต่อต้านโรค ช่วยบำรุงกระดูกฟัน และอีกทั้งยังช่วยบำรุงผิวพรรณด้วยค่ะ ส่วนต่อไปนะคะจะเป็นชาเออร์เกรย์ค่ะ และส่วนสุดท้ายจะเป็นน้ำแข็งนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะแบ่งนมเป็นสองส่วนค่ะ โดยส่วนแรกจะนำนมไปอุ่นเพื่อใช้ในการแช่ชานะคะ หลังจากที่อุ่นนมเสร็จแล้วนะคะ นำนมเทลงไปในแก้วเลยค่ะ จากนั้นใช้ชาหนึ่งซองนะคะ แช่ลงไปค่ะ โดยเราจะแช่ชาประมาณสองนาทีนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ หากใครชอบกินรสหวาน สามารถเติมน้ำเชื่อมหรือน้ำผึ้งลงไปตามชอบได้เลยค่ะ จากที่แช่ชาครบสองนาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำชานมที่ได้มาผสมกับนมส่วนที่เหลือค่ะ เพียงแค่นี้นะคะก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับชานมเออร์เกรย์ค่ะ มาถึงเมนูที่สองกันเลยนะคะ กับเมนู Fresh Strawberry Milk Homemade สไตล์เกาหลีค่ะ เมนูนี้นะคะเราจะมาชวนทุกคนทำนมสดโฮมเมดง่ายๆ อร่อยเข้มข้นค่ะ โดนใจสุดๆแน่นอนค่ะ สำหรับส่วนผสมหลักของเรานะคะ ตัวแรกก็จะเป็น นมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นมตัวนี้เป็นนมคุณภาพสูงล้านนาตรา Fresh Milk นะคะ ส่วนผสมที่สองค่ะ จะเป็นซอสสตรอเบอรี่แบบโฮมเมดค่ะ และส่วนผสมสุดท้ายจะเป็นเนื้อสตรอเบอรี่สดค่ะ สำหรับขั้นตอนการทำนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะใช้เป็นซอสสตรอเบอรี่โฮมเมดนะคะ เทลงในแก้วที่เราเตรียมไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะใช้นมโคแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นมคุณภาพสูงล้านนาตรา Fresh Milk ค่ะ เทลงตามไปเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะนำเนื้อสตรอเบอรี่สดนะคะ ท็อปลงไปด้านบนเพื่อเพิ่มความสดชื่นค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะกับเมนู Fresh Strawberry Milk Homemade ค่ะ ท่านใดที่สนใจเมนู Fresh Strawberry Milk Homemade สูตรพิเศษ สามารถหาซื้อได้ที่ร้าน Fresh and Mild ทุกสาขา สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่ร้าน Fresh and Mild ค่ะ สวัสดีค่ะ
สร้างความสุข เสริมภูมิคุ้มกัน ดื่มนมทุกวัน ดื่มได้ทุกวัย บริโภคนมได้หลากหลายเมนู